น้ำมะม่วงน้ำมะม่วง มาเลยร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112จ้ะ ถึง6 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะจ๊ะ โอ้ย ชื่นใจ น้ำมะม่วงปั่นน้ำมะม่วงปั่น เย็นชื่นใจอร่อยมากอร่อยมาก ค่ะ น้ำมะม่วงปั่น ร้านแคนนาบิดแคนนาบิด CBD คาเฟ่แคนนาบิดแคนนาบิดมาเลยจ้าทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112จ้าถึง6 โมงเย็นมาได้เลยนะจ๊ะ
อยู่ข้างบนนู่น
ตู้เย็นข้างบนมาแม่จะอธิบายให้ฟัง อันนี้มันมี3แบบ อันนึงเนี่ย